อยากมีเงินเพิ่มขึ้นทุกวันทำ3แบบนี้ค่ะ รับรองเลยนะคะว่ามีเงินเพิ่มขึ้น มีเงินใช้มากขึ้น แล้วก็หาเงินง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่อาจารย์เปิ้ลรวบรวมนะคะ จิตวิทยาค่ะที่จะมาโน้มน้าวให้คุณเนี่ยปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึกเพื่อให้คุณได้เงินง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาหาต้นตอก่อนนะคะว่าทำไมเงินไม่ค่อยเข้าทำไมติดเรื่องเงินนะคะ แน่นอนว่าจากสถิติคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ โดยเฉพาะดัชนีชี้วัดของความเครียดเนี่ยแน่นอนว่าความเครียดความทุกข์ต้นกำเนิดแห่งการคิดลบ คือสิ่งที่ทำให้เรานั้นเงินไม่เข้านั่นเองค่ะ วันนี้เราจะกดสวิตช์ทำตามฝั่งตรงข้ามกันเพื่อมาปลดล็อกเงินทอง เพื่อให้มีเงินเพิ่มขึ้น และมีเงินใช้ตลอดชีวิตค่ะ อันดับแรกข้อที่1นะคะ นั่นก็คือการโปรแกรมจิตเพิ่มเงินค่ะ เคยได้ยินไหมคะว่าบอกว่าการที่เราพูดกับตัวเองทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยโน้มน้าวไปตามสิ่งที่เราพูดขึ้นนะคะ แต่เวลาที่เราพูดอะไรออกมาที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราไม่อยากได้ เช่น เราพูดว่าเงินไม่เข้าชีวิตไม่ดีชีวิตลำบาก คุณก็มักจะมีความเชื่อไปตามสิ่งที่คุณพูด แต่วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจจากความคิด ตัดสินใจที่จะพูดและลงมือทำให้สอดคล้องกัน คุณก็จะสังเกตว่าการโปรแกรมจิตให้มีเงินเพิ่มขึ้นนั้น แน่นอนค่ะว่าเงินก็จะเพิ่มขึ้นตามค่ะ การโปรแกรมจิตใต้สำนึกคืออะไรนะคะ เวลาที่คลื่นสมองต่ำคลื่นสมอง alpha wave เนี่ยจิตใต้สำนึกจะเปิดออก ซึ่งพลังจิตสำนึกนั้นแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันจิตสำนึก 7% และจิตใต้สำนึกนั้น 93% นั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะมาใช้พลังที่อยู่ในตัวคุณตั้งแต่เกิด ในการป้อนโปรแกรมเวลาที่จิตใต้สำนึกเปิดออกนะคะ ซึ่งเวลาชัดเจนที่จะเปิดออกก็คือช่วงเช้าเพราะคลื่นสมองต่ำผ่อนคลายสบาย เราเรียกว่าคลื่นอัลฟาก่อนนอนรู้สึกผ่อนคลายกำลังจะหลับเราเรียกว่าคลื่นอัลฟาเพราะฉะนั้นคนที่ตื่นนอนและก่อนนอนนั้น ชอบพูดว่าเงินเพิ่มขึ้น และจินตนาการถึงโอกาสการเงินที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 21 วันขึ้นไปเป็นนิสัยและ 315 วัน 1 ปีนั้น จึงเป็นคนที่มีภาพความชัดเจนที่มีเงินเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครต้องการเงินเพิ่มขึ้นนะคะ ตื่นนอนขึ้นมาคุณพูดเลยค่ะว่า เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว เงินเพิ่มขึ้นเรียบร้อยแล้ว ฉันรับเงินทุกทิศทาง ฉันยินดีรับโอกาสทางการเงิน ฉันเป็นคนที่มีเงินใช้ตลอดชีวิต มีเงินจ่ายเหลือเฟือทั้งเช้าและก่อนนอนนะคะ จัดยาให้ตัวเองเลย 21 วันขึ้นไปนะคะ รับรองว่าเป็นนิสัยและ 315 วัน คุณต้องเตือนตัวเองให้ทำทุกวัน แน่นอนว่าฐานะการเงินของคุณจะเพิ่มขึ้นค่ะ เห็นผลตั้งแต่ 3 วัน 7 วันเลยนะคะ ต่อมานะคะทำแบบที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือการ self talk ค่ะคำพูดเนี่ยมีพลังนะคะ เวลาที่เราพูดว่าเงินไม่มีใจเราก็หดหู่ เวลาที่เราพูดว่าเงินเพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้น เงินเพิ่มขึ้น มันก็ทำให้ใจเรามีพลัง ฉันหาเงินง่าย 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 ก็ทำให้ใจเรามีพลัง ฉันหาเงินเก่ง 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 ก็ทำให้ใจเรามีพลัง วันนี้ self talk ใช้พลังคำพูด 100% ในการปลดล็อกการเงินคุณ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป อะไรที่พูดแล้วไม่ทำให้เราเจริญขึ้น อะไรที่พูดแล้วหดหู่ อะไรที่พูดแล้วเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ คุณต้องตัดทิ้งทั้งหมด และ self talk พูดกับตัวเองในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนะคะ แบบที่ 3 นั่นก็คือ การที่เรานะคะเป็นคนที่ปลดล็อกตัวเองโดยการขอบคุณล่วงหน้านะสังเกตไหมคะเราจะขอบคุณก็ต่อเมื่ออะไรขอบคุณเมื่อเราได้มาเรียบร้อยแล้วคนทั่วไปแบบว่าไม่ค่อยชอบขอบคุณเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ทันได้การที่เราจะขโมยนะคะอนาคตที่มีเงินเข้าเนี่ยมาไว้กับปัจจุบันมันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากเหมือนประตูนะคะประตูสีชมพูของโดเรมอนนะคะที่ข้ามไปแล้วก็เห็นว่าอนาคตโนบิตะเนี่ยจะต้องอยู่กับใครแล้วก็มีชีวิตแบบไหนซึ่งมันก็ดีมากๆเลยนะคะวันนี้เราจะขโมยนะคะอนาคตมาไว้กับปัจจุบันด้วยการขอบคุณล่วงหน้าไปเลยนะคะขอบคุณนะเงินเข้าขอบคุณนะขายได้แล้วขอบคุณนะขายที่ได้แล้วขอบคุณนะมีอิสรภาพทางการเงินแล้วขอบคุณนะบ้านเป็นอิสระรถเป็นอิสระเป็นอิสระจากไฟแนนซ์แล้วนะคะนับแต่นี้เป็นต้นไปฉันเป็นคนที่มีเงินเข้าตลอดเวลาขอบคุณชีวิตแสนดีที่ทำให้ฉันมีเงินใช้ตลอดชีวิตขอบคุณชีวิตแสนดีที่ทำให้ฉันสนุกกับการจ่ายตลอดชีวิตขอบคุณชีวิตแสนดีที่ชีวิตฉันนั้นไม่เคยเลยที่จะปราศจากด้วยเงินมีเงินเข้าตลอดโอ้โหเป็นไงคะใครต้องการปลดล็อกการเงินนะคะต้องแชร์แท็กเพื่อนเลยค่ะและกดติดตามเพจอาจารย์พระปฏิตานะคะเพื่อฟังซ้ำๆเกี่ยวกับ keyword ดีๆเหล่านี้แล้วเอาไปใช้งานนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะใครที่อยากปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึกนะเพื่อที่จะปลดล็อกการเงินตลอดชีวิตเนี่ยอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สปลดล็อกพลังจิตใต้สำนึกนะคะทัก inbox มาได้ค่ะแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีมีเงินทองหลั่งไหลมาเทมานับแต่นี้เป็นต้นไปมีเงินใช้ตลอดชีวิตมีเงินเข้า12ล้านบาทจากทุกทิศทางอย่างไม่ต้องมีเหตุผลเลยนะคะเงินทองเป็นของหาง่ายคุณหาเงินเก่งค่ะ